สรรพสิ่งไม่มีการสูญหาย การเกิดและการดับกระบวนการของการเปลี่ยนแปลง หนึ่งในหลักคำสอนที่สำคัญของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับชีวิตคือแนวคิดเรื่องการเกิดและการดับพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุและดับไปเพราะผล ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงของทุกสิ่งในจักรวาลทั้งชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทุกอย่างในโลกนี้มีการเกิดขึ้นและจะต้องมีการดับไปไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไป โดยสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเกิด และเมื่อถึงเวลาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือดับไปตามธรรมชาติ การเกิดและการดับเป็นแนวคิดที่สำคัญในหลายศาสนา และปรัชญา โดยเฉพาะในพุทธศาสนาที่มองว่าทุกสิ่งในโลกมีการเกิดขึ้นและการดับไปตามกฎแห่งความไม่เที่ยง อนิจจัง ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การเกิด อเจวา ในพุทธศาสนาการเกิดไม่เพียงแต่หมายถึงการเกิดของสิ่งมีชีวิต เช่นการเกิดของมนุษย์หรือสัตว์ แต่ยังหมายถึงการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดจากเงื่อนไขหลายประการ เช่นการเกิดของความคิดความรู้สึกหรือสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจ ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากความอยากหรือการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆรอบตัว การดับ อเจวา การดับในพุทธศาสนาอธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการดับไปตามกฎแห่งอนิจจัง เช่นเดียวกับการดับของชีวิตการดับของความรู้สึกหรือการดับของเหตุการณ์ต่างๆ โดยที่ไม่มีสิ่งใดสามารถอยู่คงที่หรือถาวรได้ ทั้งการเกิดและการดับนี้มีความสัมพันธ์กับอริยสัจสี่ ซึ่งคือ ทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น สมุทัย การเกิดขึ้นของทุกข์จากสาเหตุต่างๆ เช่นความอยาก นิโรธ การดับทุกข์ มรรค ทางเดินที่นำไปสู่การดับทุกข์ การเข้าใจในกระบวนการของการเกิดและการดับ ช่วยให้เรามีทัศนคติที่เป็นกลาง และสามารถปล่อยวางจากความยึดติด หรือความคาดหวังในสิ่งที่ไม่เที่ยง ในศาสนาอื่นๆ เช่นศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามการเกิดและการดับมักเกี่ยวข้องกับการเกิด และการตายของมนุษย์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่สอดคล้องกับการบรรลุถึงความรอดหรือการมีชีวิตนิรันดร์ในโลก หลังความตาย ในคำสอนของพระพุทธเจ้าการเกิดและการดับนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติได้สิ่งต่างๆในโลกนี้ก็เช่นกันแม้แต่ชีวิตมนุษย์เองก็เช่นเดียวกันเราทุกคนเกิดขึ้นมาในโลกนี้ด้วยเหตุผลและมีการดำเนินชีวิตตามกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมชีวิตก็ต้องจบลงเช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นแล้วต้องดับไป อนิจจังความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง อนิจจัง หรือ ความไม่เที่ยง เป็นหนึ่งในคำสอนหลักของพระพุทธเจ้าที่ทำให้เราเข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่คงที่และยั่งยืนไปตลอดเวลาทุกสิ่ง ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เมื่อเราพูดถึงอนิจจัง เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นหลักธรรมที่เน้นให้ผู้คนเข้าใจว่าทุกสิ่ง ในชีวิตเช่นความสุขความทุกข์สิ่งแวดล้อม และร่างกายล้วนมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาไม่มีสิ่งใด ที่ยั่งยืน หรือคงที่คำสอนนี้เตือน ให้ผู้ปฏิบัติเห็นความไม่เที่ยงเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเช่นในช่วงเวลาแห่งความสุขเราอาจลืมไปว่าไม่นานมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือแม้แต่ความทุกข์ก็ไม่อาจคงอยู่ตลอดไป การเข้าใจและยอมรับในอนิจจังช่วยให้เรามองเห็นความจริงที่ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามปัจจัยต่างๆ โดยไม่สามารถยึดติดกับมันได้ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดทุกข์และความไม่สงบ ในจิตใจหากเราเข้าใจในความไม่เที่ยงนี้เราจะสามารถปล่อยวางจากสิ่งที่เรายึดติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินความสัมพันธ์ หรือความคาดหวังต่างๆ เพราะเรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะคงอยู่ตลอดไป การมองเห็นอนิจจังยังช่วยให้เราฝึกฝนใจให้มีความยืดหยุ่น และความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไรมากมาย เมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งในชีวิตล้วนมีการเปลี่ยนแปลงเราจะสามารถปล่อยวางจากความกลัวความกังวล หรือความยึดมั่นในสิ่งต่างๆ และอยู่กับปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น หลักการของอนิจจังยังถูกใช้ในการฝึกสมาธิและการปฏิบัติธรรม เพื่อให้ผู้ฝึกจิตรู้จักปล่อยวาง จากการยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยงมองเห็นทุกข์และความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน และตระหนักถึงการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และสมดุลการเห็นความไม่เที่ยงนี้ทำให้เราไม่ตกอยู่ในกรอบของการทนทุกข์หรือเกิดความทุกข์จากการยึดติดแต่เราจะสามารถก้าวข้ามความยึดติดนั้นไปได้ ในสรุปคำว่าอนิจจังไม่เพียงแต่สอนให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งในโลกนี้แต่ยังเป็นการชี้ให้เห็นถึงหนทางที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ความยึดติดและการดิ้นรนในชีวิตโดยการยอมรับและเข้าใจในความไม่เที่ยง การยอมรับความไม่เที่ยงนี้ทำให้เราสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆที่เราเห็นว่าเป็นของเรา หรือสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตเมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเราก็จะสามารถรับมือกับความสูญเสียหรือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างมีสติและไม่ทุกข์ร้อน ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงการสูญหายที่แท้จริงไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงการที่สรรพสิ่งจะหายไปในแง่ของการสูญสิ้น หรือไม่เหลือสิ่งใด ในจักรวาลแต่พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งมีการแปรเปลี่ยนไปตามกฎของธรรมชาติ การสูญหายที่พูดถึงในที่นี้คือการแปรเปลี่ยนไปเป็นสิ่งใหม่ ที่เราอาจจะไม่สามารถมองเห็นหรือรับรู้ได้ในทันทีตัวอย่างเช่น ต้นไม้ที่ล้มลงไม่ใช่การสูญหายแต่เป็นการแปรเปลี่ยน ไปสู่การเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ใหม่ ที่กำลังเติบโตมนุษย์ที่ตายไปก็ไม่ได้สูญหายแต่ร่างกายของเขาจะกลับไปสู่ธรรมชาติ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตใหม่ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงสอนให้เรามองเห็นว่า การสูญหายที่แท้จริงไม่มี หรือที่เรียกว่า อนัตตา คือแนวคิดที่สำคัญที่บ่งบอกว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถถือได้ว่าเป็นของเราอย่างถาวรทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นอนิจจังไม่มีอะไรที่จะยั่งยืน หรือถาวรได้เลย พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นและดับไปตามกฎของธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใด ที่สามารถอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไปซึ่งรวมถึงชีวิตและสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา เช่นทรัพย์สมบัติชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งร่างกายของเราเอง พระพุทธเจ้าเน้นให้เรามองเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งสิ่งนั้น เพื่อที่จะไม่ยึดติด หรือหลงใหลในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อเราเข้าใจถึงความไม่เที่ยงนี้แล้ว เราก็จะรู้ว่าไม่ควรหวาดกลัวกับการสูญเสีย เพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเราก็จะต้องหมดไปตามกาลเวลา การสูญหายที่แท้จริงไม่เคยมีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หายไปจากจักรวาลอย่างแท้จริงสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติทุกชีวิตและสิ่งของที่เกิดขึ้นในจักรวาลก็ล้วนเกิดมาและต้องจากไปเมื่อถึงเวลาเมื่อเราเข้าใจในหลักการของ อริยสัจสี่ซึ่งมีการกล่าวถึงทุกการเกิดขึ้นและการดับไปของสิ่งต่างๆเราจะสามารถปล่อยวางจากความหวาดกลัวหรือความเศร้าหมองที่เกิดจากการสูญเสียได้ ในมุมมองของพระพุทธเจ้า การปล่อยวาง คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ และไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นของเราไม่ว่าจะเป็นร่างกายทรัพย์มบัติ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ต่างๆ เมื่อเราปล่อยวางจากความยึดมั่นเหล่านี้เราจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง เพราะการยึดติดคือสาเหตุของความทุกข์ การเข้าใจถึงความไม่เที่ยงและความไม่มีตัวตน อนัตตา ช่วยให้เรามีสติและพร้อมที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ด้วยการฝึกฝนสมาธิ และวิปัสสนาเราจะสามารถมองเห็นเอาความจริงแท้ของชีวิต และไม่ตกเป็นทาสของความหวัง และความกลัวความเข้าใจนี้ทำให้เราเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นการเกิดการเจ็บป่วย หรือการตายทุกสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติที่เราจะต้องยอมรับ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้บางสิ่งจะหายไป ในความหมายของการที่มันไม่สามารถเห็นหรือรับรู้ได้แต่ในความเป็นจริงมันยังคงอยู่ในรูปแบบที่เราอาจไม่สามารถจับต้องหรือมองเห็นได้การสูญหายจึงไม่ใช่สิ่งที่แท้จริงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในมิติอื่นๆที่เราอาจไม่สามารถรับรู้ได้ในขณะนั้น ความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกสิ่งในจักรวาลล้วนมีความเชื่อมโยงกันไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยลำพังทุกสิ่งต่างมีเหตุ และผลเชื่อมโยงถึงกันและกันการที่เราสูญเสียสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปในโลกนี้อาจจะไม่ใช่การสูญหายอย่างแท้จริงเพราะสิ่งนั้น อาจจะยังคงมีการแปรเปลี่ยนไปเป็นสิ่งใหม่ ที่มีความหมายในแง่มุมอื่นๆการรับรู้ถึงความเชื่อมโยงของทุกสิ่งในจักรวาลจะทำให้เราเข้าใจว่าแม้สิ่งที่ดูเหมือนสูญหายไปอาจเป็นการปรากฏตัวในรูปแบบใหม่ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ในตอนนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าเน้นให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างสรรพสิ่ง ในจักรวาลอย่างลึกซึ้งและหลากหลายพระพุทธองค์ทรงสอนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญหรือแยกจากกันแต่ทุกสิ่งมีความสัมพันธ์และพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในลักษณะที่ซับซ้อนและไม่สามารถแยกออกจากกันได้ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงอธิบายถึงหลักการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งได้แก่กฎแห่งเหตุและผล อิทัปปัจจยตาและความไม่เที่ยงอนิจจัง ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจได้ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ยั่งยืนหรือเป็นอิสระจากสิ่งอื่น หนึ่ง กฎแห่งเหตุและผล อิทัปปัจจยตา หนึ่งในคำสอนสำคัญของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งคือการสอนเกี่ยวกับอิทัปปัจจยตาหรือการเกิดขึ้นเพราะเหตุ หรือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันตามหลักการนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นและดำรงอยู่ได้ เพราะมีเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันหากขาดปัจจัยบางประการสิ่งนั้น ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นหรือดำรงอยู่ได้ตัวอย่างเช่นความเจ็บป่วยเกิดจากการที่ร่างกายได้รับปัจจัยที่ไม่ดีเช่น การรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งส่งผลให้เกิดผลที่ไม่พึงประสงค์ได้ สอง ความไม่เที่ยงอนิจจัง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงอนิจจังและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามกาลเวลาไม่มีสิ่งใด ที่สามารถคงทนอยู่ในสภาพเดิมตลอดไปความไม่เที่ยงนี้มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง เพราะการที่ทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอก็หมายความว่าทุกสิ่งมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันและการเปลี่ยนแปลงในปัจจัยหนึ่งก็สามารถส่งผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆได้เช่นเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงในความคิดหรือการกระทำมันก็สามารถส่งผลต่อสภาพจิตใจและชีวิต ของเราได้ สาม การพึ่งพาอาศัยกันของสรรพสิ่ง คำสอนของพระพุทธเจ้ายังชี้ให้เห็นว่าสรรพสิ่ง ในจักรวาลนี้ ไม่ได้เป็นอิสระ จากกันแต่มีการพึ่งพาอาศัยกันและกันในลักษณะที่ซับซ้อนและแยกไม่ออกไม่ว่าจะเป็นในระดับธรรมชาติ หรือจิตใจมนุษย์ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากการรวมตัวของปัจจัยหลายประการเช่นดินน้ำลมไฟ หรือการกระทำของบุคคลที่ส่งผลกระทบต่อกันและกัน จะมีผลต่อผู้อื่นและตัวเราเองในอนาคต สี่ ความสัมพันธ์ของบุคคลและโลก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าชีวิตของเราไม่สามารถแยกออกจากการกระทำและผลของการกระทำได้สิ่งที่เราทำในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคต ทั้งในด้านดีและร้าย ทั้งนี้ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ และการกระทำที่ดีงามเพื่อสร้างผลดีในชีวิตของเราและผู้อื่น ห้า การปฏิบัติตามหลักคำสอน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปฏิบัติตามหลักการของมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและหลุดพ้นจากทุกข์ โดยสอนให้เราเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งในชีวิตประจำวันเช่นการมีสติรู้ตัวและการกระทำด้วยความกรุณาและปราณีตต่อผู้อื่น เมื่อเรามีการปฏิบัติตามหลักคำสอนเหล่านี้เราก็จะสามารถลดการทำร้ายหรือสร้างความเสียหายให้กับสรรพสิ่งรอบข้างได้ สิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าการดำเนินชีวิตของเราไม่ใช่แค่การเดินทางไปข้างหน้าเพื่อไปสู่จุดหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การมองเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สิ้นสุดช่วยให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตและสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสรรพสิ่ง ที่ไม่มีการสูญหายเป็นการยืนยัน ถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่งในโลกนี้การรับรู้ถึงความจริงที่ว่าสรรพสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและไม่มีสิ่งใด ที่ยืนยาวทำให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและเข้าใจในกระบวนการของชีวิตแม้สิ่งต่างๆอาจดูเหมือนสูญหายไปในบางแง่มุมแต่มันยังคงแปรเปลี่ยนไปตามกฎของธรรมชาติและสิ่งนั้นจะยังคงมีอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปการเข้าใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติและสงบสุข